มาเกิดึ้มาตอนนั้นไล้บอแบบประดับว้าเชิงไว้นี่อันนี้ปีกนูพี่น้องป้าตโตของปวดเจ้าขันดีและสวัสดีพี่น้องทุกคนที่ตามแล้นะครับทมยามเช้าๆพี่น้องตอนนี้ก็ถือว่าได้ผ่านมาเก็บไปหมืดละหมดทนหมดสอนเพิ่งไปแต่เช้าๆพวกหอหอยมันก็กำลังตื่นพี่น้องส่วนเจ้าขันครับภาษากะทันทีตื่นได้สวัสดีพรเจ้านอนสบายมากพี่น้องเมื่อคืนนี้แบบน้ำเหมาะตกแห้งคืนนี้เพราะผมก็น่ะ บางก็นเนมซอดพี่น้องแบบมาผิดพลารณาหนีลืมลืมบะฮ่ม่อยกับบะทมบทนสองคนนะห่มบะฮมบางบางนีครับไป่ทานเอาบะทบนมันก็ไปละไปหารับเช้าเลยไปแต่เช้า,านี้พี่น้องไปท่านี้แจ้งพวกไป้นผาดเขากระบอกหอยตัวสั้นกับตัสากนิดเดียน có dịch làm nhìn nha เงวะสบายดีท oui ุกคนสบายดียามเช้าเรื bei ่อตอนสบายอยู่บุพเพอ้วยสบายด้วยผ้าเต็มมาเพื nah ่อนาโดยเฉพาะโย้คอยลืมมาแล้วก็เอาผ้าห่มบางๆกันมานะนอนกับผ้าห่มแล้วก็พูอ่ะก็นโมยัดเชื่อ้างวางเลยพาวีตบางๆอันนี้ บงมาทนกับเจ้านี่ครับขนาดจูดไม่ยาดอีเคยกับมะฮูกับซ้ำๆเดียวลงกอดเดียวแท้ๆเลยอันนี้เินนี่จะขาดชู้นะครับเงอัีดกี้ไมเห็นหอยเอยยเห็นัดอยู่นี่รับนี่้นะครัมีใช้เขานะ โอ้เรามคิวคิวไปไมอะไรน้ำแห้ง มีมีันค้อนขึ้นแ้ก็มักีอีไตัวนี้อะไรรตัวนั้นแล้วเราจะไปตัวนั้นแล้วจะเอาไปกอดเออจะมันจอาตัไปชองม่งบุ้นตัวนี้นะองมอง ช่นี่แต่ชวนกัดเนี่ยเสียงกันจับเต็มแป็กพึ่งน้าไหนมักดีแกลบปนแป็กึ่งมดแล้วนะตังไปกินจะเอาปไปมาเฮกันล้แป็กึนีี่ายฮไ้เอาไปมองมองมิดบึงควาเนี่ย เะเลยาโทานะเปลี่ยนไปท่าไแจ้งผู้ไม่ได้คือาได้ัะพักฮาลุนแต่ใน่านชวนเท่าเดเลยสักรั้นอนสบายอยกขึ้นนี่ทีมงานนอนดีว่ามีแต่คอยครับมาทนชาคนคืนนี้แมนโม่เจ็ดโมงตอนนี้กัก็เจ็ดโมงคืนนี้มีแต่คอยแล้วว่าายแล้วพี่น้องฮาแต่ใน่าน ่าแต่ประอนมากพี่น้องแต่คนละมาณวันนี้กินอยู่<ค>น,น่าจะรุนอยู่ <คน S 1> พี่น้องกระเพหลังรุ้นเบึ้งมาถือบะฮะวถือป๊าพัดคือตัวใหญ่อีกรอนนะหมดฟูเลย ช่วงไว <c oughs> อ่ะบอภรรยามเมืดคือตินูวายลังแรกกะถือ่อติ<น>ู<น>วายมันวายเลยพี่น้องเอ้ยดทอรถคอยเสฉยลังแรกกดพพ็ด,ดวายละทอเลยแบบนี้

เจ็ดหลเอามาสิบเจ็ดหลังเจอล้จอเจบดีอนี้ยัมจอ้หลัอานี้ยากหลัง้วันี้คมเลันีาก็หายาบหลังนึงหลังนี้กับเฮเลยพี่น้องเลยตกหอนหลังนี้ นานอ,อีแล้วพี่น้องเลยทึหไงเลย <laughs> ทึหไงเลยใคันเ่ยทึห<ๆ>ไงเลยวันไงนึกหน่วยตลอดการหนวยอีกแล้วพี่น้องความคนหมานี่แล้ว มันเนื้ออื่นแค่นี้แล้วนูไวด์โรดน้องมาลุ้นลังสุดท้ายวันนี้ว้าวโตโตกึนหนูที่ยังเมาแล้วพี่น้องมายามตอนมือแรงครับมีแต่หนูทองขาวหนูแดงหนูวาย้ฉลามมีถือนะถ้ลลเเาเป็นทางทางเวียนนะกระเตนนะหระือว่ากะจอนพี่น้องกนในสามตัวมันมีถือแต่มันเป็นกลางคืนนะพี่น้องมันมีมีอันนี้กระเตะกะจอนกะในนะ ว่ามันออกหาิกงเวรนะมีเป็นุ่งรุนหลังคือทายมีถยอจากตัวบอยในผ่านนะในผ่านปลานะโอ้ตัวเพ้ใดปลาทกจิเดอรโอ้โหห้าบอยมาดอตัวตัวใหญ่ตัวถืออยู่นี่เด้บะย่างบอย่คคกกลเลอมลแรงดุยต่อ

โมหอยมันปดุกลิชโนสองตัวบอหอยตัวนี้ใหญ่ก็มู่นะสิบสองตับ้าทุกหตัวปดุกนะเดียวสิบสองเท่านี้หันมเท่าไม้มันวเดียวเดียวก็ได้แล้วเป็ดบมันก็เป็ดมันเเกองคสายสั้นพดคอว่าอะไรสาสั้นต่อสายเนี่เห็นบ่เป็ดเ็คอยเ็ดที่เคยเจอ ยานะจะสู้นะปะกางสามตัวก็สู้นะปอตัวพี่น้องมาสอนมันมานี่ผลงานมากะอันนี้หัวใจบอโข่อยใหญค่ะนี่หอวชนนะมีที่เลื่องที่กระเล่นพี่น้องกรเล่นกับกระหอบทีมงานเอาเอามาวังวางยินใกล้เพื่อทำงานอะไรงานเอามานี้ คือว่าเราบีมันไม่เร้่พี่น้องคิดว่าเดี๋ยวได้กินปลาละจะรบไปหาซากป่าคือว่าจะลับปลาดุกบะหอยว่ะต่อมานาบุญได้ก็บหอกเลยว่ารับหอกพี่น้องมึงได้กินแต่เพิ่งลับกับหอกอ่ะว่าบีก็หมาอันนี้ผลงานข้อพี่น้องนูวายชองโตทีมงานเนายจะลกปีงไว้พรุ่งน้เลยพรุ่งนี้ับนี่เลยนูจะให้นั่เลยกินนูให้แล้กินได้ หอยก็ีอไม่รู้อันนี้เบสุดไปเท่าเบ้สวยขาดีอันนี้เบสเบสช่วยช่ว่ไว้นะหอยว้เ้าวเพื่อกินแต่ตัวตายเพราว่าจะกินตัวใหญ่ๆนะมันีตายอันนีเลยขอนบอกอันเลยอ๋อหองไอดวงจุ้งนั่งกันเ น,น้องเขาเนาะน่งะกะักลอะเทียา,า,าดเนาะาลอมึงไปเลยะครับะกนลองมึงกัแซ่บลมอยอะกิงโ,โอ้ยพลังหงส์กงกินหามาได้เลยเมนบมอยเมื่อคืนนี้ค่อยอันืคืนนี้บอกค่อยได้ยินได้อปงหมูกได้เอามากินนะ <laughs> ยืนี่บ้านี่เดี๋ยวไม่ใช่นี่เด้ยวดหงยต่มันรันนีโอ้ยนเลียงแล้วค่ะียูไวน์ยีดวิอาวก็เลี้ยเอาวาวลดเพราะวิ่าวนนี เอาอ๋อแม่คุณจามอยูยเลยไม่ไม่มีแม่กอลีเลยหนูไม่ไ้มีมานมาเลยแล้วมีแล้วมันมีมันดีแล้วมีมานโอ้ชุด้นนะดดันยึดเจ้าน่าจะเต็มนะมัน เป็นเลยพ่ะย่ะค่บไม่ได้บอก่อยย้ายเขาียากกันเล่นยวกมีราดอข่ยเลยเดียวกันเล่นพี่โง่ันจะโง่ด่าเดียอมมองน้ำมันเปรนเดงนาหลนมันน่เ่ไปหันแล้วกือ ชิ้งานเท่านะั้เป็นผู้ลาบกระหอกกระหอมันกระปริงป่าค่อยๆน,น้ำมาะปิงนูพี่นเราปิงงอน อ, <c oughs> <า>อันนี้ก well <c oughs> <c oughs> <m> ็หอขึ้นลายก็ได้จ้ะเสื้อก็เล่นน้ำไว้นะลอลดนี่นะตายเลยพี่น้องมาน้ำไมมาน้ำไว้ก่่นเนาะเดี๋ยวผาเห็นนี้ไปเคยตมักตะปในรลกปักตะปีเพียงเอามาเถอน้อยักตะปกหามามา่เท่าเหร่เดี๋ยวพาดู่ักตะปเล้วเาจัง มาเข่าแล้วเนาะมาไว้มันไหนมันจังหลายเลยจำเงินเด้อจำเงินเด้อนี่คือภาษาอังกฤษเนี่ยเจ๊เล็กึ่งคืนมาเม้นมาแรงมาให้มันไหนเราไม่มา,มามแรง้องมาดีที่ว่าตัวพักตะปิแล้วละ่ะมาเจียน,น้ำตาลมันอึมหนูไนดะ้

หามันอนอกอ,อืมีปุ้ยเอาปิ้ง่อยนะไอเห็นคขาวาดด้วยนะงาไม้เชื่วหอยคเห็งอเชวงาไม้กว่าไมเห็นควาดนี่เห็นยูนรนีร่กระเบ็ดสำรองอนจะซา,ากเขาเอานุบท,ทั้งเปล่าทั้งเบอร์ในคนมาปา้เลยโอ้เห็นตาห้ับกันหาต,ตายเลยห้าต,ตายมาันเชื่อ โอ้าดม <esh> ันตาลบาดิโอ้หลายๆโผนโผนมตุ๋้มเอามานึ่งเลยนี่นะน้อยแนเรานใส่ละ้มนมันอแต่ว่ากินอะไรนั้นกินลาดลาดซี่าดมะนาว แกซีฟูดอะไรนะี๋ยวมาตามแล้วก็ดิ้นดิ้นเน้นแต่ชนไปแล้วได้เรงไกรเลยโยโ่เลยอันนี้จะรับพริกเนาะนี่ฮะปลาเนึ้อปลาเนึ้อมะนาวปลาดุกสไลายเลยปลาดุกเนึ้อมะนาวเขาเฮ็ดแต่ปลาคอเนึ้อมะนาวแต่สาสาเฮ็ดปลาดุกเนึ้อมะนาวปลาคอปลานิ่นเนาะเขาเฮ็ดฝาดปลาดุกรสห้าเมื่ออื่นคนยังหามาเฮ้ยปลาเฮ้ย

หนึ่งนึ่งมะนาวป่าหนึ่งมะนาวันนาะเซตโหลดเ้าเคือไปพาดมาม่ได้ใหญ่นี่แหละกลินนชมครับอ๋อตหนึ่งก็ใช้าตรงยานก็พี่น้องยันน้ำมันชึมเนาะนำโนมานลนะ ไม่ตองปิดพอดีทามชุกดูดดูมีเย้าไความแสบมันตั้แล้วเพิ่เพิ่งดำก็ยักองไปนะไปนะวีาวูตอดว่าวงูคบเยาวิว่ปุ่เนาะงามแทนปาดหนึ่งเจ็บลิแกะชงมือถเลิศเออล

มือโดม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 ดเดี๋ยวากิเอามือมาแล้วเขามอแล้วจะค่อยจดิดกินรับไปแห่หมานไ่แล้วหอมเลยเาเชดร้ายเขาจะกโพเฉยๆค่อยมาเอ๋อกำลายเลยเลย เออมันีีเดยันชิดหอยเนี่ยมึงขักเลยมันเอามันเอานั่นแหละชดควยยมยอมยอมโคชุดบางเป็นอันเดียวเด้อเป็นลาบอไม่ได้จะพอะไรนี่นัดหอมโค้คล้ายคือลาบหมูเนาะคือลาบน้ำตกอ่ันนี้เนี่ยเห็นบสูุดเอ้ ใสูสูตรขอยปลาแดวิได้เขนาดจีเขาจีเจอปลาแดเราขอยกะไม่ต้นนันนะบ่แบบปลาแดดนี่มันขึ้นไมได้แห้งคือลำปาแต่มันมีปลาแดดแน่นี่ลลองงมงมเลยดีได้คระพอะพอดี เนะแบบเป็นแต่แชมาปปลาดุกแมนาเห้มันเปอรหอมอ่ะโอ้กนก็หอมทอ่เดดังอนฮ้อนเลยตกเป็หนึ่งของแบของแบเลยน้ำลายออาแล้วน้ำลายเลยก็แล้วคมาก เอาเคยเอาเคยเจียวลวดนเบอร์มันกระจ้างแล้วน้ำนตักน้ำออกก่อนที่มีจ้างนะเบอร์มีจางชิมน้ำออกเป็นไงเป็นทะเลโนะโน่ขนาดผสมเจ้ยวก่อนเจียวไรวะเจียวเจียวซีฟู้ดมันมีเป็นน้ำเจียวอาหารทะเลโอ้เชงก์กซีฟู้ดอะไรผงที่ไรโอ้ตะโถงเนาะเออเนี่ยมันแรงเพร่ะเดี๋ยวจะตะโถงอ๋อ ใส่ถุงไหมพี่ก็มีพ่อมปุ๊บที่นี้เลยเยอะท้อด้วยท้อด้วยทัดเป็นตัวแล้วน้ำลายหย่อนแป๊บๆไปเลยเลยเฮ้ยคืนแล้วนี่ไม่คืนแล้วจีนน้อยนะแบบนี้เลอโอ้ยหอมหอมเครื่องเทศปะหอมแจ้วหุ่น หอมเคืองอันนั้นไหมหอมเคืองมักหอมกระเทียมก็ไ่รู้จริงใครเดี๋ยวค่อยจัดจานกันเด้อตัวนี้มันใหญ่พุทตัวนี้เราคอยคอบหอยนะตอนนั้นนะไม่ใช่เรื่องที่จะขอได้ง่ายๆเอาตรงลาดอเอวเนี่ยลาดเอวบุ๊มเม้นลาดพริกฮัดชีฟพุทลาดพริกเนี่ยมัน กแเนอสมะเขือเทศอ้าวินมดแล้วน้ำลายนยังมีมดเยอะไปนี่หอมไปหอมเลยเ้เขาลองมากกว่นเดี๋ยวเขจะอเราะรสาปเด้อเด้อเร้อปนี่เท่าไรก็ได้พอแล้วพอแล้วข้นเข้ามาหนิจกมาจกมาอันนั้นลักหอนี่อันนี้ปีกนูพี่นนางป้าต้องของปวดจะขันได้ถูกแล้วพี่น้อง กินน้องก็ถือว่าลายุอันนี่เดี๋ยวเอาไว้ปั้นพ่อมาแต่ซาปาว่ากินข้าวกินน้ำแล้วทีมงานนะว่าจะพาเดี๋ยวไปหาซาปาไปเนาะสุกคักยังมีคักปะเลยเนาะยังมีสุกปะเลยเอาสุกกับคักก่อนฮาลามมันบะฮอยเอาไปกินละเพิ่มเพิ่มเป็นชิมเมื่อก่อนในภาวะยันเมาพี่เนาะไปหากินข้าวมาเนาะใบสดไข่กระหอบ ไปกินข้ากเดียวนี้รับของหรอคับเปยนเชื่อน้ำน้อยนะแล้วแล้วน้ำแดงๆมันอันนี้ปลาดัดเจ้ยจีพุดนึ่งปลาดัดเจ้าจีพูดพี่น้องเดือลัดพี่ล้างกับล้งแยงาห้เราป้ามือในจุดจังอ่ะผมไปกินข้าเรีว

มาด้างมก่อนจะกันให่นูหงกะเป้ขึอนีขั้นคอเนาะกินจนมีมดใหญ่ใชะค่อยสลักลงจีอย่นด้ก็มด้ อตอนนี้ก็ถือว่าทีมงานทางข้ากินน้ำแล้วล่ะสักอนตั้งน่อยก็รเราจะพาเด็กไปหาซาป่าได้ไหมนี่หาซาปากินแรงพี่นอะคลิปนี้ก็นสนิทละแต่จะเป็นกคนที่ตามแล้วครับชมพอได้ไหมคลิปหน้าบายดี